พระเอกรุ่นพี่ของช่อง 7 แต่ทำตัวติดดิน เปิดบ้านอ๋อมอรรคพันธ์ หลังไม่คิดแต่งงานมีครอบครัว เพราะอ๋อมอรรคพันธ์ก็อยู่กับช่อง 7 มานานนับ10 ปีแล้ว และเพื่อนๆพระเอกรุ่นเดียวกันหลายคนก็ทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระกันเยอะ เพื่อยืดอายุการเป็นนักแสดงนำในช่องอื่นๆ สำหรับอ๋อมคิดแล้วมองอนาคตตัวเองแบบไหน อ๋อมได้ตอบว่า ผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้น แต่ผมเชื่อว่าถ้าอยากจะเล่นบทนำไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นหรอก ที่นี่ก็มีให้เล่น ใครที่ออกไปก็เป็นทางเลือกของเขา เพราะมันมีทางหลากหลายมากขึ้น แต่สำหรับผม ผมแฮปปี้กับการอยู่ตรงนี้ ผมยังมีสัญญาและไม่อยากไปไหน ผมอยากทำงานกับช่องอย่างต่อเนื่องไปก่อนครับ จากนั้นเราถามอ๋อมอรรคพันธ์ต่อว่า แม้ตอนนี้อ๋อมจะเป็นพระเอกพี่ใหญ่ของช่องไปแล้ว แต่แฟนละครของช่องกลับมองว่าเป็นขาลงของอ๋อมแล้ว รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ ซึ่งอ๋อมยิ้มให้เราก่อนตอบคำถามนี้ว่า ก็ไม่แปลกและก็ไม่ผิดนะครับที่เขาจะคิดแบบนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดา ผมอยู่ตรงนี้มาไม่ใช่เวลาน้อยๆ โดยวัยเอ่ย ระยะเวลาที่เล่นละครมาด้วยก็ค่อนข้างนานนะ คนที่คิดแบบนี้ผมไม่ว่า แต่ผมก็พยายามทำทุกอย่างของผมให้ดีที่สุด แล้วใครจะมองว่าผมขาลงผมไม่ว่า แต่ผมรู้ว่าผมมีงานละครอย่างต่อเนื่องผมโอเคแล้ว และผมไม่เสียใจเลยที่คนมองแบบนี้ มันเป็นสิทธิ์ของคนที่จะมอง เขามองแบบนี้ได้ แต่ผมทำเต็มที่ของผมแล้วจริงๆเหมือนกัน และในวันนี้อ๋อมอรรคพันธ์ก็มีอายุ 36 ปีแล้ว แต่ก็ยังครองตัวเป็นโสดไม่มีข่าวกับสาวคนไหนแบบชัดเจน เราเลยต้องถามอ๋อมแบบตรงๆว่า เคยคิดจะมีครอบครัวเหมือนคนอื่นๆหรือไม่ ซึ่งเมื่อเจอคำถามนี้อ๋อมบอกกับเราด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและชัดเจนว่า จริงๆผมอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะ ผมอยากมีภรรยามีลูก เห็นน้องสาวมีลูกก็ดูน่ารักดี แต่ถ้าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งแล้วไม่มีจริงๆผมก็คงไม่มีแล้ว แต่ตอนนี้ยังพอมีโอกาสจะเป็นไปได้อยู่ อยากจะมีครอบครัวอายุไม่เกิน 45 นะ จริงๆอยากจะมีครอบครัวตอนอายุสัก 40 น่าจะกำลังดี แต่ถ้าหลุดออกไปมากกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วแน่นอน เพราะเดี๋ยวแก่กว่าลูก แม้จะทำงานในวงการบันเทิงมา 13 ปีแล้ว แต่อ๋อมอรรคพันธ์ก็ยังคงน่ารักเหมือนวันแรกที่เคยเจอไม่มีผิด เรายังจำได้ในวันหนึ่งที่งานอีเวนต์เคยดึงอ๋อมมานั่งสัมภาษณ์ลงคอลัมน์นักแสดงหน้าใหม่อยู่เลย แต่เผลอแป๊บเดียวจากหนุ่มน้อยที่ขี้อาย ยิ้มไปต่อไปไม่ค่อยมั่นใจ มาวันนี้ความขี้อายนั้นหายไปแต่ความน่ารักและความถ่อมตนยังคงมีอยู่เสมอ และเราเชื่อว่ามันจะอยู่ติดตัวผู้ชายที่ชื่ออ๋อมอรรคพันธ์คนนี้ตลอดไป